พี้ยไฟเพี้ยอะไรมันแดงเนาะเอาขี้วัวไปใส่นี่มันจะเขียวขึ้นเลยหนู
อา เฮ้ย
นี่ขี้วัวนี่
ขี้วัวนะ
จ้า
เอาไปโรยตรงที่มันแดงๆเลยนะ
จ้า
ไอ้ยะ
เขียวขึ้นเลย
ปีที่แล้วคุณยายต้องเจอแน่นอนใช่ไหม
จ้าเคยทำแล้วปีนี้ก็ไปใส่เหมือนกันอ่ะตรงไหนแดงๆอ่ะ
อ๋อ
เอาไปโรยโรยใส่
ครับผมบางคนเขาบอกเป็นเพลี้ยเป็นนู่นเป็นนั่นต้องฉีดยาฆ่ายงฆ่าหญ้า
เฮ้ยไม่ฉีดไม่เคยฉีดจ้ะ
ไม่ฉีดนะ เอาแต่ขี้วัวไปโรยเลย
เอาแต่ขี้วัวไป ใส่ตรงไหนมันแดง มันก็เขียวขึ้น
อืมโอ้ผู้ชมครับนะความรู้แน่นเลยนะคุณยายนะ
<laughs>
อีกกี่วันมันถึงได้เขียวถ้าเราไปโรย
โอ้กี่วัน
ประมาณ
ก็ 4-5 วันมันก็ขึ้นแล้ว
เริ่มเขียวแล้วนะ
จ้า
ตั้งแต่ลืมตาดูโลกไม่เคยออกจากสี่เหลี่ยมนี้เลยนะ
ไม่เคยออกจ้าให้กินดินตามคอก
ให้กินนานไหมดิน
ก็เอาไว้ในนั้นถ้ามันกินหญ้าแล้วมันก็ไม่กินดิน
อ๋อแต่ว่าเริ่มต้นนี่ก็คือให้เลียดินก่อนเพื่อให้รู้
จ้า จ้ามันไม่ไอ้นั่นหรอกนี่มันสั่งจับหูจับอะไร
อ๋อ ครับผม สูตรนี้คุณยายไปได้จากไหนมา
ก็โบราณแหละปู่ย่าตาทวดแหละ
อ๋อครับผม สำคัญนะผมว่านะ
จ้า
ให้เลียดินก่อนนะเพื่อให้มันรู้เนาะ
จ้า จ้า
จากนั้นเดี๋ยวมันจะกินหญ้ากินอะไรเองนะอ๋อ
จ้า ถ้ามันออกไปมันก็กินดินก่อนแหละ
ก่อนที่จะกินหญ้านะ
จ้า
อ๋อ
มันจะหากัดกินดินตนตามโพนตามอะไรแหละ
ครับผมสวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
70จ้า
โอ้ยังสาวอยู่เลยเนาะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> 70กว่าแล้ว
เกี่ ยวแต่หญ้า
ทำไมถึงว่าเกี่ยวแต่หญ้า
ก็นี่ก็ เกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะวัวมันไม่กินฟาง ก็มันมีสองตัวเนาะ
วัวไม่กินฟาง อ่า
มันกินแต่หญ้าเอาแต่หญ้าให้กินทุกวัน
วัวไม่
นี่ห่อข้าวต้มเพิ่งเสร็จก็เลย
อ่า
เพิ่งออกมาตาไปคน อะไรนะ
ครับผม
กอไผ่ก็อยู่ตรงนู้นตรงน้องอ่ะ
อืม
ก็
วัวมีสองตัว
จ้า
เกี่ยวแต่หญ้าให้กินอย่างเดียว
จ้าไม่กินฟางให้ฟางกินไม่กิน
ทำไมเขาถึงไม่กินฟาง
ไม่รู้มันกินหญ้าเยอะมั้ง
อ๋อ
นี่วันนี้เพิ่งมาให้กินว่าจะไปเกี่ยวต่อ
แสดงว่าหญ้าเหลือเฟือเลย
จ้า
สองตัวนะ
จ้า
เลี้ยงสบายมาก
จ้า
เมื่อก่อนมีตัวเดียว
เมื่อก่อนเลี้ยงเยอะ11 ตัว
11ตัว
จ้า
หายไปไหนหมดครับคุณยาย
ขายตัวละ 55,000
เอ้ยโย
ตอนวัวมีราคา
โอ้
ยายขายแต่เดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้ววัวไม่มีราคา
อืม
เลี้ยงแค่นี้พอ
เอาเท่าที่เราไหวนะ
จ้า
เมื่อก่อนโหตัวละ55,000ไม่ธรรมดานะ
จ้า
แสดงว่ามีโอกาสได้จับเงินแสนกับเขาอยู่นะ
จ้า
อ๋อ ทำไมช่วงนั้นถึงได้มีวัวเยอะจังเลยครับคุณยาย
ก็ช่วงนั้นมันยังไม่แก่เนาะ
อ๋อ
อายุก็ยัง50
60นะ
จ้ะ50 60
ยังพอทำงานได้
จ้ะเดี๋ยวนี้70ไม่ไหว ตาก็ทำอะไรไม่ได้เขาปวดเอวเขาทำแต่ว่าวนู่น
อ๋อ ครับผม
เห็นไหมนะเขาทำเยอะแยะ
อ่า ครับผม
แล้วก็ทำธนูใส่แล้วพอขึ้นมันจะดังตืดตุ้มตืดนะ
อ๋อ ครับผมคือตอนนี้อายุประมาณ70แล้วเลี้ยง2ตัวกำลังพอดี
จ้า
เกี่ยวหญ้าวันละกี่กระสอบครับคุณยาย
โอ้เกี่ยว ตอนเช้าก็3 ถุงนี่ถุงไม่ใช่ถุงเล็กนะถุงใหญ่นะนุ่นอยู่ในรถสเล้ง
อ่า วันละเช้า3ถุงปุ๋ย
จ้าแล้วเย็นอีก
3ถุงปุ๋ย
3อีก
โอ้ยโย ใช้เวลากี่ชั่วโมง
ไม่เครื่องก็เสียเกี่ยวมือ
เกี่ยวมืออีกต่างหาก
จ้าเครื่องเสียไม่ได้ไปซ่อม
<laughs> เอาเป็นว่าต้องสู้เหมือนกันนะ
จ้าเครื่องมันเสีย
ครับผม อันนี้หญ้าปลูกหรือหญ้าตามคะนาครับคุณยาย
หญ้าตาม คะนาที่ทำทางไปแล้วก็
อ๋อ
เกี่ยวแล้วก็ใส่ถุงเรายกขึ้นรถเลย
อ๋อทางเข้าถึงเลย
จ้าทำทางเข้านาทีนี้ก็
อืม ครับผม
พอเกี่ยวเสร็จก็เอาปุ๋ยหว่าน แล้วก็มันขึ้นเกี่ยว3 รอบ 4 รอบแล้ว
สบายเลยนะ
จ้า
อ๋อ
เกี่ยวใกล้ๆแบกไม่ไหวเดี๋ยวนี้แบกไม่ไหวต้องเอาขึ้นรถซาเล้ง
<laughs> ผมกำลังจะบอกนะว่าอายุขนาดนี้แล้วห้ามแบกของหนักนะเออ
จ้าไม่ได้แบกยกขึ้นรถซาเล้งเลยนั่น
อันนั้นสบายอยู่
จ้า
พอทำได้นะ
ตาเขาก็มีคันเขา
อ๋อ
ยายก็มีคันยาย
คะนาใหญ่ไหม
คันหน้ารถเข้าได้
เข้าออกสะดวกแล้วกันนะ
จ้ารถไถนารถอะไรเข้าได้
อ๋อ ครับผม
เข้าได้
คือเมื่อก่อนเนาะชาวบ้านเราจะเสียดายคันนานะจะทำเล็กๆ
จ้า
เอาไว้แค่ได้เดินนะ
มันไม่สะดวกเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เอาปุ๋ยเอาอะไรใส่สเล้งไปก็เอาหวานเลย
อ่าถูกต้องครับ
ไม่ต้องแบก
ใช่ใช่ผม
แต่ก่อนแบกนี่ไปนู่น
อ่า
เกือบตาย
แต่เมื่อก่อนชาวบ้านเราก็แบกกันจริงๆนะ
จ้าแบก
ไม่มีใครคิดที่จะทำคันนาใหญ่ๆนะ
ไม่
เพิ่งมาหลังๆเนี่ยเนาะ
ตายิ่งเขาไม่แบกเขาใส่หัว
อ่า
ไปนู่น
อ
ไปถึงนู่นืเลยเขาใส่หัวเขาไม่แบก
ม ครับผมโอ้ผู้ชม
ตาเขาแข็งแรง
ครับผม ตอนนี้เลี้ยง2ตัวพอเลี้ยงได้
จ้า
ให้กินอะไรบ้างครับคุณยาย
ไม่ได้กินอะไร นี่กินแต่หญ้าอย่างนี้แหละ ไม่ได้กินอะไรแล้ว
กินแต่หญ้าสดนะ
จ้า
กับฟางก็ไม่กินนะ
ฟางไม่กินแล้ว
อ๋อ
ทุกวันขณะนี้มันอิ่มแล้วนี่เพิ่งออกมาเพราะว่าห่อข้าวต้ม จะทำวัด
อ๋อ งานบุญของเรานะครับผม คุณยายถ้ามันอิ่มจะรู้ได้ยังไง
ก็ท้องมันตึงมันก็ไม่กินหญ้าก็เหลือ
เอาอย่างนั้นเลยนะอ๋อ
จ้า หญ้าเหลือไม่กินเลย ก็
ไม่สนใจเลย
เอาทิ้งให้มันเหยียบ
อ๋อ
แล้วก็ ก่อไฟให้กลางคืนทำให้ก่อไฟยุงเยอะ
ยุงเยอะมากเลยเหรอครับ
ที่เขา เอาอะไรเอาไฟ โอ้ยยุงกัดเหมือนกันแหละที่เขาเอาไฟสีแดงๆอ่ะ
<laughs> อ่า ไฟเรียกยุงเลยนะ <laughs> สู้
จ้า ยุง
ก่อไฟไม่ได้
ก่อไฟไม่ได้ก่อไฟเขาจะนอน
อ๋อ
เอาหัวใส่ไฟแล้วข้างหลังเขาก็จะเอาหางเขา
อ๋อสบายใจไปเลยนะคุณยายนะ
<laughs> จ้า
แสดงว่าไอ้หลอดสีแดงๆไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
ไม่ไปดูแล้วยุงมันคลานไป ยุงมันไม่บิน
<laughs>
มันคลานไปเต็มตัววัว้เลยล่ะไปจอบดูนะ
โอ ไปแอบดูแล้วนะ
จ้าที่เขาเอาไฟแดงๆอ่ะ
อ๋อ <laughs>
ไม่สู้ก่อฟืนก่อไฟแล้ว
ครับผม แสดงว่าเคยคิดอยากจะซื้อหลอดไฟเหมือนกัน
ไม่ซื้อไม่ใช้
แอบไปดูก่อนนะ
จ้า
ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> อ๋อครับผมอืม
ว่ามันยุงมันเข้าไปไหม เยอะเยอะยุงเข้าไปเยอะไม่เหลือ
ครับผม เมื่อก่อนคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไร
พันอย่างนี้ล่ะหนู
ชาโลเล่นะ
จ้า
เคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านไหม
เลี้ยงวัวที่เล็กๆเหรอ
ครับผม
ไม่เคยเลี้ยงแต่อย่างนี้
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้อะยาย
ก็ มันโตเร็วมัน เขาซื้อ
อืม ราคาดีนะ
จ้าเขาว่าเขาเนื้อมันเยอะเลยจัง
นิยมนะ
จ้า
วัวชาเล่เนี่ยใช่
แล้วก็สีแดงด้วยเขาชอบ
ไอ้สีแดงนะ
จ้าวัวมันสีแดงแดงแต่ไม่ใช่ซาเล่หรอกแต่มันเป็นสีแดง
บราหมันนะ อ๋อ วัวบราหมันอ่ะ
จ้า
อันนั้นราคาดีเหมือนกันนะ
มันเขา จ้า
ครับผม
เขาอยากได้สีแดงแดง
อ๋อ แล้วเคยเอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
นี่ยังไม่ได้ออกถ้าไม่เกี่ยวข้าว
ขังอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
โอ้
ตั้งแต่หว่านข้าว
ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลเลยนะ
จ้านี่คลอดออกมายังไม่เคยออกเลยนี่ ตัวเล็กต้องเอาดินก้อนมาให้มันเลียกินอยู่ข้างใน
ทำไม
ก็ มันจะเริ่มกินหญ้ามันจะกินดินก่อน
วัวนะ
จ้า
เอ้ยยะ
นี่วัวตัวเล็กๆคลอดใหม่มันจะกินดินก่อน
อืม
แล้วทีนี้มันจะหากินหญ้าทีหลัง
โหสุดยอดเลย
มันจะกินดินต้องเอาดินมาใส่ไว้ให้มันเลียกัดกิน
อือหือ
จริงๆนะยังไม่เคยออกเลยนี่ตั้งแต่คลอด ที่เขาคลอดแล้วก็หว่านข้าว
ตั้งแต่ลืมตาดูโลกนะ <laughs> อ๋อ
จ้าดูอ่ะมันใหญ่เท่าไรแล้วนั่น
ไอตัวเล็กตัวนี้นะผู้ชมครับตั้งแต่ลืมตาดูโลกไม่เคยออกจากสี่เหลี่ยมนี้เลยนะ
นะ ไม่เคยออกจ้าให้กินดินตามคอก
ให้กินนานไหมดิน
ก็เอาไว้ในนั้นถ้ามันกินหญ้าแล้วมันก็ไม่กินดิน
อ๋อแต่ว่าเริ่มต้นนี่ก็คือให้เลียดินก่อนเพื่อให้รู้
จ้า จ้ามันไม่ไอ้นั่นหรอกนี่มันสั่งจับหูจับอะไร
อ๋อ ครับผม สูตรนี้คุณยายไปได้จากไหนมา
ก็โบราณแหละปู่ย่าตาทวดแหละ
อ๋อครับผม สำคัญนะผมว่านะ
จ้า
ให้เลียดินก่อนนะเพื่อให้มันรู้เนาะ
จ้า จ้า
จากนั้นเดี๋ยวมันจะกินหญ้ากินอะไรเองนะอ๋อ
จ้า ถ้ามันออกไปมันก็กินดินก่อนแหละ
ก่อนที่จะกินหญ้านะ
จ้า
อ๋อ
มันจะหากัดกินดินตนตามโพนตามอะไรแหละ
ครับผม
ถ้า
โอ้
มันก็จะต่อไปมันก็ลูกกินยามันก็ไม่กินดินเลย
อ๋อครับผมว่านะสองตัวนี้กำลังดีนะคุณยายนะ
จ้าไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs>
เลี้ยงให้เป็น เพื่อนเป็นอะไรไปอย่างนั้นล่ะหนู
อืมเลี้ยงให้เป็นเพื่อนโอ้ดีมากเลยคำพูดนี้
ถ้าทำ ยายไม่ได้เลี้ยงวัวก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเนาะ
ยังพอมีแรงนิดหน่อยนะ
จ้าลูกชายให้ไปยุ่งเทพโอ้ยไม่ไปดูหรอก
อ่า ทำไมถึงไม่อยากไปอยู่กรุงเทพ
โอ้ยมันอึดอัด ไปช่วยเด็กทอดเต้าหู้ให้เขาตอนกินเจนี่ เขาว่าจะให้ไปโอ้ยไม่รู้จะไปหรือเปล่าปีนี้
อ๋อ <laughs> อึดอัด
จ้า
กรุงเทพนี่อึดอัดเลยใช่ไหม
อึดอัดอึดอัด
อยู่บ้านเราเจอขี้วัวเจอวัวเจอทุ่งนาอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
จ้า นู่นปลูกแตงปลูกอะไรมีลูกเอาไหมจะไปเก็บให้
อ๋อครับผมไม่เป็นไรคือผมอยากจะรู้นะอยู่บ้านนอกเนี่ยเจอขี้วัวเจอขี้ควายเจอหญ้าเกี่ยวหญ้าเหนื่อยๆมีความสุขเหรอ
จ้า จ้าสบาย ไปไหนก็ไปอยู่ในเมืองอ่ะ ลูกสะใภ้ก็พาไปขึ้นห้างโอ้ยไม่ไปแล้วหนู
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
อืม
ไม่ใช่เด็กๆเนาะแต่ว่าชอบขึ้นห้างขึ้นอะไร
อ่า ครับผมโอ้ผู้ชมครับวันนี้ได้เปิดโลกผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เราเนี่ยเขามีความสุขกับการเลี้ยงจริงๆนะ
<laughs> จ้า จ้า
ถึงมันจะไม่กำไรก็ช่างไม่เป็นไร
จ้า เลี้ยงได้เลี้ยงให้เป็นเพื่อนได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไร
ก็พอเลี้ยงได้ อืม
ถ้านั้นไม่ได้ไปไหนหรอกถ้าไม่มีวัวเนาะไปแต่นาก็หญ้าก็รก
ครับ อ๋อ เป้าหมายจริงๆคือเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีหญ้าอยู่แล้วเนาะ
จ้า
คุณ
แล้วเวลายายปลูกหอมปลูกกระเทียมก็เอานี่ไปใส่ไม่ได้ใส่
อ๋อเคมี
จ้ะ
ครับผม
เอาขี้มันไปใส่แล้วถ้าที่ไหนข้าวแดงๆเนาะยายก็เอาขี้นี้ไปใส่มันก็เขียวขึ้นข้าวแดงๆเหมือนกับเขาว่าเพี้ย
อ่า
อะไรเพี้ยไฟเพี้ยอะไรมันแดงเนาะเอาขี้วัวไปใส่นี่มันจะเขียวขึ้นเลยหนู
อ่าอ่า เฮ้ย
นี่ขี้วัวนี่
ขี้วัวนะ
จ้า
เอาไปโรยตรงที่มันแดงๆเลยนะ
จ้า
ไอ้ยะ
เขียวขึ้นเลย
ปีที่แล้วคุณยายต้องเจอแน่นอนใช่ไหม
จ้าเคยทำแล้วปีนี้ก็ไปใส่เหมือนกันอ่ะตรงไหนแดงๆอ่ะ
อ๋อ
เอาไปโรยโรยใส่
ครับผมบางคนเขาบอกเป็นเพลี้ยเป็นนู่นเป็นนั่นต้องฉีดยาฆ่ายุงฆ่าหญ้า
เฮ้ยไม่ฉีดไม่เคยฉีดจ้ะ
ไม่ฉีดนะ เอาแต่ขี้วัวไปโรยเลย
เอาแต่ขี้วัวไป ใส่ตรงไหนมันแดง มันก็เขียวขึ้น
อืมโอ้ผู้ชมครับนะความรู้แน่นเลยนะคุณยายนะ
<laughs>
อีกกี่วันมันถึงได้เขียวถ้าเราไปโรย
โอ้กี่วัน
ประมาณ
ก็4-5 วันมันก็ขึ้นแล้ว
เริ่มเขียวแล้วนะอ๋อ
จ้ามันก็เขียวขึ้นเขียวขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับผม
มันก็หาย แดง
ครับผม
มันเขียวขึ้นมันก็หายแดง จริงๆนะถามคนในบ้านก็เหมือนกันแหละเขา
ทำสูตรนี้นะ
จ้าเขาว่าที่ไหนแดงๆเขาก็เอาขี้วัวไปใส่
อ๋อ ครับผม
มันจะได้เขียวขึ้น
โอ้ผู้ชมครับเทคนิคของคุณยายเหลือเฟือจริงๆเลยนะ <laughs> ทำไมถึงได้เอาตะแกรงแบบนี้ทำรังอาหาร
เอาอย่างนี้แหละมัน ง่าย
อืม
ไม่ตี
ไม่ตี
พงตีอะไรมันยากจะตายเนาะ
อ๋อ
ยายก็ทำแต่อย่างนี้อ่ะ
เราอายุเยอะเนาะ
จ้า
อันนี้ก็มัดซ้ายมัดขวาก็ได้เป็นที่กินแล้วนะคุณยายนะ
จ้ามันก็กินได้แล้ว
อ่าแล้วก็มีตะแกรงร่องด้วยนะเป็นรูนะคุณยายเนาะ
จ้าจ้ามันลูมันออกไป
อ่า ครับผม สุด
ไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่หญ้ามัน
อื ม
ฟางมันไม่กินฟางก็เอากอแต่ฟืนให้มัน
ครับผม เช้ามาลืมตานี่ให้กินอะไรครับคุณยาย
ไม่ได้กินอะไร
หญ้าอย่างเดียวเลยนะอ๋อ
จ้านี่เพิ่งออกมานี่เทให้กินเลยว่าจะ
มื้อแรกนะ
จ้าว่าจะไปเกี่ยวอีกแต่ทุกวันนี่ ไก่ตอนเช้านี่หมดแล้ว 2 ถุงแต่วันนี้ไม่ได้ออกจ้า
<laughs> อ๋อ เพิ่งมา ครับผม
ห่อข้าวต้มเพิ่งเสร็จ
ถ้าเขากินอิ่มแล้วเขาจะไปนอนตรงไหนที่นี่
ก็นอนเอาหัวใส่ไฟ
อ๋อ
แมลงวันก็ไม่กัด
โอ้ดีนะ
จ้าแม
ผิวพรรณวัวสะอาดนะคุณยายนะ
ลงวันก็ไม่กัดข้างหลังเขาก็เอาหางเขาปัดเนาะ
อ่า อ่า
ก็ดีนะก่อไฟนี่
ครับผม
อะไรอะไรมันก็กลัวนะของ ไอ้ที่งูที่อะไรมันกลัวไฟ
อ๋อ
ถ้าก่อไฟนี่มันจะกลัว
แสดงว่ากองไฟนี้ก็อยู่นานเหมือนกัน
จ้า
หรือไม่ก็ไม่ทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมนี่
นี่ทั้งวันแหละ ก่อตั้งแต่เมื่อวาน6
อ๋อ
โมง
ครับผม อืม
เอาฟาง วางไว้แล้วก็เอาไม้อะเอาฟืนอะใส่ข้างบนแล้วก็เอาฟางปกแล้วก็เอาขี้มัน
ครับผม ทับ
ทับ
อื
มันก็มีควันอย่างนั้นมันเหม็นอะไรมันก็หนีนะ
ม ครับผม
จริงๆนะถ้า
อืม
ก่อฟืนก่อไฟนี่
สำคัญเลยนะคุณยายเนาะ
จะอะไรมันกลัว
ครับผม